ไปกินน้ำกันเหมือนเลย โอ้กินน้ำกันกับญาติกัน
มันพูดว่ายังไงอ่ะ
กินแน่กินแน่มันว่า
พ่อแม่แม่พ่อเมื่อกี้มันพูดว่าคุยยังไง
โอ้ญาติกันกินหยังล่ะ
ห่วยพ่อเห็นมันเข้าไปได้ยังไง
ศึกสงบแล้ว นอนให้ลูกกินนม กินแล้วก็นอน วัฏจักรชีวิตของหมู